สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
สี่ประตูนะคะ หลายท่านตามหาไปใช้กันนะคะ รถสภาพสวยพร้อมราคาที่ย่อมเยาค่ะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ สวยเดิมๆบางๆเลยค่ะ ราคาเงินสด หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถกระบะ อีซูซุ ดีแม็กซ์ ปี ศูนย์สี่ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ดีเซลค่ะ เป็นรถสี่ประตูนะคะ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดีค่ะ รถสวยพร้อมขับนะคะ เพจเดิมเลยค่ะ โครงสร้างบอดี้ยังสวยยังเดิม กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบทั้งระบบ คัสซีสวยรอนกระบะสวยนะคะ ล้อแม็กสวยค่ะ ดอกยางยังดียังหนาทั้งสี่เส้น เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เล่มเอกสารมีครบค่ะทุกท่านพร้อมโอนขนส่งได้เลยนะคะ ภาษีพรบปีหกแปด เกียร์ธรรมดาค่ะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ท่านสามารถดูรถได้ที่ทุ่งคุพระรามสองกรุงเทพมหานครนะคะ สอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูรถติดต่อนัดหมายก่อนออกเดินทางค่ะ คุยรายละเอียดโดยตรงกับผู้ขาย ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ แอดได้ใส่รายละเอียดและเบอร์โทรคนขายไว้ให้เพื่อจะได้เป็นประโยชน์และสะดวกต่อการติดต่อค่ะ แนะนำให้นัดล่วงหน้าและไปดูด้วยตนเองนะคะ ไปทดลองขับด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่าน ในวันนี้ทางเราต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ